สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในรายการเกม Silver นะครับ จากคลิปตั้งแต่นานแล้วที่ผมทำ intro ไป ซึ่งมีแค่วิดีโอเดียว ผมยังไม่ได้ทำอะไร อันถือว่าผมทำแล้วนะครับ พยายามแล้วนะฮะ แต่ซึ่งมันทำไม่ได้ ผมก็จะมาเล่น Minecraft Pocket Edition ใน เอ็ม ซี พี อี Master นั่นก็คือของโกงนะฮะ นี่ครับ สกินของผม Slender Man เหี้ย หิวอีก ไม่ นี่ครับมันก็เป็น มันก็เป็นภาษาไทย เพื่อคนไทย อันนี้มันเป็นของคนไทยนะครับ ของคนอื่นไม่เกี่ยว ผมจะเล่นแต่ของคนไทยฮะ <coughs> เซิร์ฟ เซิร์ฟตอนนี้ผมก็ไม่ได้เล่นแหละ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้เล่นเซิร์ฟมาตั้งนาน ผมก็อยากไปเล่นนะ แต่เน็ตผมไม่ค่อยมีอ่ะ เอ้ย ตกน้ำ <coughs> ไกลไกลไกล เฮ้ย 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 อ้า แต่ถ้าใครอยากคอมเมนต์ก็คอมมาได้เลยนะครับ ในอะไร ใน ถ้าคุณ ถ้าผมกาก ถ้าผมไม่มีใครมาดูผมก็นี่แล้ว อ้าว ผมก็ไม่ทำคลิปต่อไปแล้ว เพราะว่าผมไม่มีกำลังใจ แต่ผมก็จะทำอยู่ดี เหี้ยอะไรของมันวะ เออ ก็ช่างครับ ถึงแม้ผมจะพูดไม่ ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ ผมก็จะพยายามด้วยนะครับ เรื่องการพูด เอ้ย ตายแล้ว คือ คุณเคยดูหนังอลาดินมากาฟักเกอร์ไหมครับ มันเป็นอลาดินที่มัน ที่มันวิ่งตามคนไม่ทันแล้วมันก็ยิงขาคนที่วิ่งนำไป แต่พออลาดินเมื่อยเมื่อไหร่นะครับ เขาก็จะเรียกเส้นชัยมาถูกตัวเขาเองเลย เขาก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมา อะไรอลาดินมากาฟักเกอร์ยีแบบนี้เลยนะครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่าอลาดินมากาฟักหมายถึงอะไร เราจะไปสำรวจโลกที่มีถ้ำกัน อ้าว เฮ้ย อืม ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะครับ แต่ถ้าใครชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วย อืมเข้าใจไหม เสียงใครพูด อืม ฉันเองแจ้ เฮ้ย นายเป็นไก่แจ้ไม่ใช่หรือ อืม ก็ใช่ดิ อืม ฉันว่านายไม่ใช่ไก่แจ้นะดูจากตัวสีขาวๆ อืม ก็ฉันยังไงไก่แจ้ <coughs> เอานายจะไปไหน มายืนเล่นเฉยๆ อ๋อแล้วครับ ผมขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ครับกับ Survival Game ก็อย่าลืมกดไปถูกใจหรือไม่ก็ Subscribe เกม Silver ด้วยนะครับ รู้ไหมคนที่ชื่อ Neonet เป็นเขาบวชแล้วนะครับ เขาเป็นเนนแล้วตอนนี้ เขาบวชอยู่ เขาบวชอยู่วัดอะไร วัดบพิตรพิมุขนะฮะ แต่ถ้าใครอยู่กรุงเทพ หรืออยู่ใกล้ๆวัดบพิตรพิมุข ก็ไปหาเขาได้นะครับ ก็อยู่ในห้องอะไรไม่รู้ แต่ถ้าคุณรู้จักพี่เนนนครินทร์พันล้าน นั่นก็เป็นเพื่อนผม แต่เขาเป็นพี่เนน บ๊ายบาย